ครับ วันนี้มานำเสนอจอ
คืออย่างนี้
24 นิ้วนะครับ
โกโก้เนี่ยเรามีป่าแล้ว ของใหม่
มาดูภายนอกกันเลย มี DVI ครับกับ VGA นะครับพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ
แบบนี้ได้
เชื่อมต่อนะครับ
ครับ
นี่น้องตินตินครับผม
เป็นหน้าที่
เชื่อมต่อนะครับ Acer นะครับ
สืบสานต่อไปครับ1-1 คุยกันดูแลกันก็ดีผมเรื่องสีมา ตอนนั้นคงจะได้ดนตรีอย่างเดียวมาในรถวอลโว่
นี่เป็นคลิปจอนะครับ
อาจจะได้ดนตรีมาอย่างเดียวในรถวอลโว่
จอ
ถูกกว่าใช่ครับใช่ครับ
จอสวยนะครับ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวจะพาทำช็อกโกแลต ครับ ใช่ ใช่ใช่เห็นไหมบอกช็อกโกแลตมันไม่แค่เรื่องราวเป็นเรื่องของตำนาน กว่าน้ำมันมันจะออกก็ตำจนเมื่อยแขนเลย
โอเคครับ
แปรรูปมันใช่ไหมต
สวยครับ